พระอาจารย์คะ เห็นพระอาจารย์เนี่ยลงเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศรัตนปริตรเยอะมากเลย หนูก็เลยยังมีคำถามอยู่ค่ะว่า และจริงๆ เนี่ยการประกาศรัตนปริตรคืออะไรเหรอคะ
ขอเจริญพรว่าการประกาศรัตนปริตรเนี่ยคือการประกาศคุณแห่งพระรัตนตรัย ซึ่งพระรัตนตรัยมีทั้งพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ ซึ่งรวมสรุปแล้วคือ 3 ประการ พุทธคุณคือปัญญา ธรรมคุณคือความจริง และสังฆคุณคือความดี การที่เราประกาศรัตนปริตรก็คือการอ้างเอาสัจจะ คือความดี ความจริง และปัญญา ของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อำนาจคุณแห่งพระรัตนตรัยทั้ง 3 ประการนี้ เมื่อประกาศไปแล้วเราก็จะเกิดพลังใจ คือพลังแห่งความดีที่ตัวเองได้ทำด้วย น้อมไปถึงกำลังแห่งพระพุทธคุณด้วย แต่น้อมไปถึงคุณแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยคือปัญญา แล้วก็อ้างเอาสัจจะนั่นแหละ ตรงสัจจะนี่แหละ ฤทธิ์ก็ดี เดชก็ดี อัศจรรย์ทันจิตทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดจากปัญญา เกิดจากความจริงตรงนี้ เพราะฉะนั้นอำนาจตรงนี้เนี่ยก็จะส่งผลให้บุคคลที่ประกาศรัตนปริตรเนี่ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิต แล้วก็หันมาสร้างความดีเรื่อยๆ ไป อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นวัดเราเนี่ย วัดยางกวงก็มีการประกาศรัตนปริตรทุกวันเลยตอนเย็น ช่วง 18 นาฬิกา 25 นาที ไปจนถึงทุ่มครึ่ง เพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนญาติโยมตลอดจนถึงพี่น้องศรัทธาชาวเชียงใหม่ ได้มาร่วมกันกับกลุ่มธรรมนาวาวังนครพิงค์ที่วัดยางกวงของเรา ร่วมกันประกาศรัตนปริตรในทุกวันที่วัดยางกวง ขอเจริญพร